สวัสดีค่ะ มาดูกุหลาบเลื้อยต้นนี้นะคะ ปลูกที่ญี่ปุ่นค่ะ ปีนี้แตกกิ่งมาให้แบบ ใหญ่มากค่ะ สูงจริงๆเลย เนี่ย ท่วมหลังคาบ้านเขาละ เนี่ยค่ะ สีชมพูนะคะ กุหลาบเลื้อย Marie Henriette ค่ะ อากาศเริ่มหนาวแล้วนะคะ กุหลาบก็เริ่มจะจำศีลแล้วค่ะ เริ่มจะพักผ่อน ไม่ดอกแล้วนะคะ จะไปแตกกิ่งก็ปีหน้า เดือน เอ่อ กุมภามีนา แตกกิ่งมานี่เลยค่ะ กิ่งใหญ่ๆอย่างนี้เก็บไว้นะคะ ปีหน้ารับรองเขาจะออกดอกให้เราได้ดีมาก นี่ค่ะ ดีนะข้างบ้านไม่ค่อยใจร้ายเท่าไหร่ ข้างบ้านใจดีค่ะ ไม่ค่อยโวยวายเท่าไหร่ ใบร่วงขยะร่วงก็ไม่ค่อยว่า ค่อยยังชั่วหน่อย เจอเพื่อนบ้านที่นิสัยดี โอเคค่ะ ประมาณนี้นะคะ ตรงโคนต้นก็พยายามรักษาอย่าให้มีหญ้าขึ้นนะคะ ข้างหลังนั่นไม่ใช่หญ้านะคะ เป็นต้นดอกไม้ค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้าหนาวเขาก็จะออกดอกให้ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ